ความจริงของมนุษย์ก็มีแค่นี้ ข้อแรกสิ่งที่ร่ำรวยที่สุดในชีวิตของเรา คือการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ข้อที่สองความโง่เขลาของชีวิต คือการที่เราโกรธเกลียด โมโห แค้น อาฆาตค่ะทำให้เรายิ่งทุกข์ใจเปล่าๆค่ะ และข้อที่สามความพ่ายแพ้ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา คือการที่เราทะนงตัวมีอีโก้ เมื่อไหร่ที่เราคิดอยากจะชนะคนอื่น เราก็ตัดสินใจแพ้ทันทีค่ะ และข้อที่สี่ของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต คือการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น เมื่อไหร่ที่เราให้อภัย เราก็จะมีความสุขทันทีค่ะ และข้อที่ห้าค่ะศัตรูที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา นั่นก็คือการที่เราคิดลบกับตัวเองค่ะ ดูถูกตัวเอง ด่าว่าตัวเอง สาปแช่งตัวเอง ดังนั้นกลับมาทำให้ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นฮีโร่ที่ดีที่สุดในชีวิตของเราค่ะ ดังนั้นแค่คุณใช้ชีวิตตาม ห้า ข้อนี้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ยิ้มกว้างขึ้น หัวเราะมากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้น